ครับสวัสดีครับ วันนี้ร้าน TD Probike นำเสนอรถเข้าใหม่นะครับ เป็น BMW R1200GSA นะครับ ตัว TFT นะครับ เป็น Tripleblack คันนี้ของแต่งเยอะมาก การ์ด ไฟหน้านะครับ เป็นของ Touratech นะครับ crash bar เป็นของศูนย์นะครับ แล้วก็เป็น Touratech ตัวนี้ตัว เพิ่มขึ้นมานะครับ แล้วก็ฝาครอบวาล์วมีกันแคร้งด้วยนะครับกันฝาครอบวาล์วมานะครับรถไม่เคยมีอุบัติเหตุล้มหรือชนสีเดิมทั้งคันปี๊บ BM 3ใบนะครับ ครับผมปี๊บแท้นะครับ ครับผมดูได้เลยครับ รถสวยๆเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวดูเลขไมล์กันดูดีกว่านะครับ เพื่อเป็นการเสียเวลา เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 10,000นะครับ734กิโลเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูอีกที เมื่อกี้พอดีมันเป็นจับทิป รอสักครู่นะครับ นี่ครับ 17,736 กิโลเท่านั้นนะครับ ไมล์แท้ๆนะครับอ่ะลองฟังเสียงเครื่องยนต์กันดูครับ ครับคันนี้ทางร้าน TD Probike นำเสนอขายในราคานะครับ 799,000 บาทนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์กันไปเลยนะครับ สนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่ 084-256-1536 TD Probike นอกจากเราขายนะครับ เรายังรับซื้อ Bigbike ทั่วประเทศให้ราคาที่คุณพอใจนะครับ เช็คกันเข้ามานะครับ BM เราสู้สุดป้ายไทอัมก็เช่นกันนะครับ ขอบคุณครับ